ใครที่มีอาการชามือชาเท้า กล้ามเนื้ออ่อนแรง ฟังคลิปนี้ค่ะ
โกหกใครไม่เป็น
อืม
ถ้าพระโกหกก็คือผิดศีลก็คือบาป แค่เม็ดเดียวเม็ดแรกแค่นั้นแหละ
ค่ะ
ปรากฏว่ามัน เบาลงเบาลงภายในประมาณสองชั่วโมงนี่ปรากฏว่า มันหายปกติ
โอ้
ชาตั้งแต่เท้าถึง ถึงน่องนะ
เพียงแค่ สิบ เม็ดเท่านั้นนะคะ ทุกคน
สิบเมตรสิบเมตรเองเนี่ยแผงเดียวแหละ
อ่ะ แผงเดียว
แผงเดียวแหละ
รู้เรื่อง
นะ
ชามา ห้าหก เดือน
ลองดูได้เลย
จ้างพี่เดชามาพูดหรือเปล่า เป็นหน้าม้าหรือเปล่า เดี๋ยวบอกกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ
โอ้ยหน้าม้าไม่เอา
ค่ะ อืม
<laughs> ผมเกลียดที่สุดตอนที่เป็นนะยืนเนี่ย ยืนนานไม่ได้
อืม มันก็จะชาแล้วก็จะมีอะไรทิ่มขาอย่างนี้เหรอคะ
ยืนยืนชงกาแฟนี่ต้อง นั่งชงกาแฟเดี๋ยวนี้ยืนชงกาแฟได้นะเวลาอยู่อยู่ดีๆคล้ายๆมีอะไรแหลมๆมาทิ่มที่เท้าเนี่ย
โอ้ อืมหมายถึงว่าเท้าทั้งสองข้างเลย
จึ๊ก ช่างใช่ครับ
อืม ทรมานไหมคะช่วงที่มันทิ่มเนี่ย
แต่ว่าว่ามันทิ่มโดยที่ ไม่เลือกเวลาเลย
อ่า
เออแต่ว่าไม่ไม่ทิ่มตลอดนะ
ค่ะ ค่ะ
ทิ่มจึ๊กแล้วก็มันก็หายไป
อืม
แล้วนานๆมันก็มาอีกจึ๊กหนึ่ง <laughs> แล้วตอนแต่ตอนนี้ไม่มีเลย
ค่ะ แล้วทำไมถึงตัดสินใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ มาทานล่ะคะ
ความหวังครั้งสุดท้าย
ความหวังครั้งสุดท้าย
<laughs> คิดว่ามัน คงจะไม่หาย
อืม คิดเลยใช่ไหมคะ
เออคิดเลยว่ามันคงไม่หายนั่นเนี่ยแบบเนี้ยคล้ายๆมันท้อแล้วไง
เล่าให้ฟัง มันท้อแล้ว
มันท้อใจแล้วก็เลย
ค่ะ
เนี่ยลองดูครั้งสุดท้ายเลย
ครั้งสุดท้ายคือถ้าเกิดว่าสินค้าตัว
นะ
เค โอ ของเราเนี่ยช่วยอาการพี่เดชาไม่ได้ คือจะไม่ทานอะไรอีกแล้ว
ไม่เอาอีกแล้ว
ไม่เอาอีกแล้วอืม
<laughs> เออ
แต่แล้วเป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่ได้เปิดใจทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ ของเรานะคะ เป็นยังไงบ้างอาการชาทั้งสองข้างอะคะ
ก็มันก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
ค่ะ ดีขึ้นเลย
จนถึงสิบเมตรสิบเมตรก็จะหายเลย
ดีขึ้นตั้งแต่ สิบ เม็ดแรก การชาทั้งสองข้าง นอนไม่หลับ
สองข้างเลยครับสองข้างเลย
อืม นอนไม่หลับด้วย ห้าหกเดือน
ครับ
เพียงแค่ สิบ เม็ดเท่านั้นนะคะ ทุกคน
สิบเมตรสิบเมตรเองครับ
สิบ เม็ดเนาะ
ครับใช่สิบเมตรแรก
สิบเม็ดแรกก็คือพี่เดชาทานวันละกี่เม็ดคะ
เช้าเย็นวันละเม็ด
วันละสองเม็ดนะคะก็คือว่าทานเช้าหนึ่ง
วันละสองเม็ด
เย็นหนึ่ง หลังอาหารนะคะ
หลังอาหารครับหลังอาหาร
ใช่ไหมวันละสองเม็ดนะคะ เพียงแค่ สิบ เม็ดอาการชามา ห้าหก เดือนนี่คือ
หายเลย
การันตีผลลัพธ์ได้เลยว่ามากๆเลย
ใช่ครับการันตีครับไม่งั้นผมจะจะพูดทำไมนะฮะ
เค โอ อ่าฮะ
นะ
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ดีผมก็ไม่พูดผมว่า
ค่ะ
คนที่รู้ผลเนี่ย
ค่ะ
จะต้องพูดความจริง
อ่า ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นะไม่จริงไม่พูด
แต่ว่าถ้าทาน เค โอ แล้วรู้สึกตอนนี้แบบ
ก็จบเลย
จบเลย
เออ
คือสินค้าตัวสุดท้ายของจริงที่ตัดสินใจใช่ไหมคะ
ของจริง เออ
มันจะจริงไหม มันดีจริงไหม ให้พี่เดชาแบบบอกกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ
ไม่ ถ้ามันไม่จริงนะผมไม่พูดหรอกครับเพราะว่าบาปกรรมเปล่าๆนะไปหลอกคนบาปกรรม
อืมค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ